The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ผมเกิดในครอบครัวเกษตรกรในจังหวัดอ่างทอง ปัจจุบันผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ ปี 2536 ตอนนั้นผมเช่าห้องพักอยู่กับเพื่อน ทุกวันอาทิตย์ผมจะเห็นเพื่อนแต่งชุดขาวออกจากบ้าน โดยที่เขาก็ไม่ยอมปริปากบอกผมว่าจะไปไหน แต่ผมเองก็ไม่ได้ถามเขาด้วย แต่ผมก็เห็นเขาทุกอาทิตย์อย่างเนี้ย นานเข้านานเข้าผมก็อดไม่ได้ จึงถามเขา ว่านี่ ไปไหนเนี่ย เขาก็ตอบว่าไปวัด ตอบมาสองคำเหมือนกัน ผมยังขอตามไปด้วย ผมก็เลยได้มาวัดเป็นครั้งแรก แล้วก็มีโอกาสได้เข้ากราบและทำบุญกับคุณยายอาจารย์ ท่านก็เมตตาเคาะหัวให้พรผมว่าโชคดีโชคดี ผมก็เลยโชคดีครับ คือได้มาสร้างบารมีจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ คุณแม่ของผมเป็นพี่สาวคนโต มีน้องทั้งหมด10 คน รวมคุณแม่ด้วยก็เป็น11 คน คุณแม่เป็นคนเรียนเก่งสอบได้ที่หนึ่งทุกครั้ง แต่ก็ได้เรียนแค่ชั้นป.4 ก็ต้องออกมาช่วยที่บ้านทำนาส่งน้องๆเรียน เมื่อคุณแม่อายุได้18 ปี ได้แต่งงานกับคุณพ่อ ตอนนั้นคุณยายคลอดลูกคนสุดท้องได้ไม่นานคุณยายก็เสียชีวิต คุณแม่ซึ่งเป็นพี่คนโตจึงต้องคอยดูแลน้องๆไปด้วย คุณแม่มีพื้นฐานจิตใจดีชอบทำบุญ ใส่บาตรตอนเช้าเป็นประจำ วันพระก็ไปทำบุญที่วัด ในช่วงเข้าพรรษาก็จะไปถือบทสวดศีลที่วัด เมื่อผมได้มาวัดพระธรรมกายจึงได้พาคุณแม่มาด้วยตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2538 คุณแม่ได้ทำบุญใหญ่ๆหลายบุญเช่นสร้างพระธรรมกายประจำตัว คุณแม่เคยถูกผ่าตัดมดลูกทิ้งตอนอายุได้40 กว่าๆเนื่องจากเป็นเนื้องอก ต่อมาก็เป็นโรคตับแข็ง และก็มีเลือดออกในกระเพาะ ช่วงท้ายก็เป็นเบาหวานต้องฉีดยาคุมน้ำตาลเช้าเย็นทุกวัน จนเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2547 คุณแม่ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล ผมไปนอนเฝ้าท่านและคอยบอกให้ท่านนึกถึงบุญที่เคยทำมา บางครั้งก็สวดมนต์ให้ฟัง ที่ข้างหู แต่ช่วงนั้นคุณแม่มีอาการเบลอๆหลับๆตื่นๆครั้งหนึ่งคุณแม่เจอหน้าผม ท่านก็ร้องแบบคนเสียขวัญน่ะ ว่าเขาจะมาเอาแม่ไปแล้ว ผมจะบอกกับแม่ว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเขามาบอกเขาว่าเราทำบุญมาเยอะ ได้พาเขาไปดูว่าเราสร้างพระสร้างเจดีย์ไว้ ที่มหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็แบ่งบุญให้เขาด้วย สุดยอดลูกแก้วเลย อยู่โรงพยาบาลได้15 วันคุณแม่ก็ทรุดหนัก ทั้งอาเจียนและถ่ายออกมาเป็นเลือด ผมก็พยายามบอกให้ท่านนึกถึงบุญ คุณแม่มีอาการตาลอยแล้วก็ค้างนิ่งไป จากนั้นหมอและพยาบาลก็เข้ามารุมฉีดยากระตุ้นหัวใจและทำการปั๊มหัวใจ แต่ว่าถึงที่สุดแล้วหมอก็มาช่วยไม่ได้สรุปว่าเอาสรุปกันแล้วกันนะครับว่าท่านเสียชีวิต แต่พอหมอออกไปสักพักเครื่องวัดสัญญาณชีพก็ทำงานขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงไปเรียกหมอ หมอก็บอกว่าคงเป็นเพราะฤทธิ์ยาที่เข้าไปกระตุ้นมั้ง ผมก็ไปสวดมนต์ที่ข้างหูให้ฟังจนประมาณ1 ชั่วโมง สัญญาณชีพก็ค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงจนหยุดสนิท รวมอายุได้63 ปี 8 เดือนโอ้ยฟังแล้วหยอง พอเสร็จงานฌาปนกิจผมก็ได้ทำบุญ300,000ปลื้มในนามของคุณแม่ให้ด้วย พี่สาวคนโตของผมเป็นคนที่มีวันเกิดเดือนเกิดตรงกับคุณแม่ พอพี่สาวอายุได้42 ปีก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดมดลูกทิ้งเหมือนคุณแม่ มาพ้องตรงกันเลยเนี่ยและปัจจุบันนี้พี่สาวก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นโรคเบาหวานเหมือนคุณแม่อีกด้วย คือจะมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆคล้ายๆคุณแม่ พี่สาวคนนี้มีลูก2 คน ลูกสาวของพี่สาว มักจะมีเม็ดคันขึ้นทั้งตัวเป็นมาตั้งแต่เล็กๆรักษามาหลายหมอจนอ่อนใจ ได้แค่ทุเลา จนตอนนี้อายุได้10 ขวบแล้ว เม็ด <laughs> คันก็ไม่ยอมหาย สาวคนที่3ผมหลังจากแต่งงานได้6 ปีมีลูก2 คน ก็ต้องแยกทางกับสามี เพราะสามีติดการพนันเป็นหนี้มาก ผมได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรพาหลานทั้งสองมาวัดเป็นประจำลูกสาวของพี่สาวคนที่3นี้เขาจะเรียกผมว่าพ่อมาตั้งแต่เด็กๆเรารักและสนิทกันมากเหมือนเป็นพ่อลูกกันจริงๆปัจจุบันอายุเขา10 ปีเป็นเด็กที่มีจิตใจดีเอื้อเฟื้อ พูดจาไพเราะ เป็นนักกีฬาปิงปองแข่งกีฬาจังหวัดได้ เหรียญทอง แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยได้อันดับ3ดูแววแล้วว่า จะไปไกลถึงทีมชาติ คุณพ่อของผมเป็นลูกคนจีน ทำอาชีพปาณาติบาตเลี้ยงสัตว์หาปลามาตลอด จนลูกๆโตแล้วก็ส่งเงินไปคุณพ่อใช้ทุกเดือนอย่างไม่ลำบาก แต่คุณพ่อก็ยังชอบหาปลาและดื่มสุรา ผมเคยแอบนำปลาที่คุณพ่อขังไว้ไปปล่อยอยู่หลายครั้ง ทำให้คุณพ่อไม่พอใจมาก บอกกับผมว่าให้ วางอุเบกขากับแกบ้าง ปลามันเกิดมาเป็นอาหารของคนรู้ไหม ผมพยายามอธิบายเรื่องกฎแห่งกรรมแต่คุณพ่อก็ไม่ยอมเชื่อ คุณพ่อเคยโดนรถกระบะชนจนกะโหลกร้าว ทุกวันนี้ยังมีอาการมึนงง จมูกไม่รับรู้กลิ่นและก็เป็นโรคความดันโลหิตสูง ปัจจุบันคุณพ่ออยู่บ้านเพียงลำพังที่ต่างจังหวัดครับ แล้วลูกชวนมาอยู่ด้วยก็ไม่มาแต่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ลูกๆก็จะผลัดเปลี่ยนกันไป เยี่ยมเสมอ ตัวผมเองตอนเด็กๆบางครั้งผมก็จะถูกคุณพ่อ สั่งให้ทำปาณาติบาต ผมก็ต้องฝืนใจทำเพราะกลัวคุณพ่อ ผมเคยพูดกับปลาก่อนที่จะฆ่ามันว่า คุณปลา ไม่ได้อยากทำเลยนะ แต่ผู้ใหญ่สั่งนะ ก็ต้องทำ ขออโหสิด้วยนะ ปัจจุบันผมจะหาโอกาสปล่อยสัตว์ปล่อยปลาอยู่บ่อยๆแล้วสอนหลานว่าอย่าไปฆ่าสัตว์แม้แต่มดยุงก็อย่าไปฆ่าเขา เพราะตอนเด็กๆผม จะมีโรคประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งคือโรคภูมิแพ้เหนื่อยหอบ ปัจจุบันนี้นานๆถึงจะมีอาการเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง ถ้าหอบเงินหอบทองนี่ก็ท่าเนี่ย แล้วมาตอนที่บวชธรรมทายาท ขณะที่ขึ้นปฏิบัติธรรมที่สวนมนาวัด จู่ๆผมก็เกิดอาการปวดเส้นที่ขาด้านขวามาก ปวดตั้งแต่ต้นขาไปถึงปลายเท้า นั่งสมาธิแทบไม่ได้ ต้องคอยเหยียดขาให้เส้นมันยืดอยู่ตลอดเวลา เพื่อนที่เคยพาผมมารู้จักวัดครั้งแรก เขาจะมาวัดทุกวันอาทิตย์ได้ทำบุญไว้หลายอย่าง ทั้งสร้างพระธรรมกายประจำตัว ถวายทองคำกับมือหลวงพ่อเพื่อหล่อรูปเหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำเป็นต้น แต่พออายุได้30เศษเขาก็หยุดการสร้างบารมีไว้แค่นั้น เพราะหมดสิทธิ์หายใจ ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาเคยคุยแบบสนุกๆว่า ถ้าตายแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไร แต่พอเขาตายจริงๆกลับเงียบหายไปเลย หลายครั้งที่ผมอธิษฐานขอให้เขามาหาแต่ก็ไม่มา ถ้าเขาไม่มาก็ไปหาเขาสิ ต่อมาผมได้บวชธรรมทายาทรุ่น29ช่วงใกล้จะลาสิกขาผมฝันว่าได้เจอเพื่อนคนนี้ ผมทักทายเขาด้วยความดีใจ ถามเขาว่าตายแล้วเป็นยังไงบ้างไปอยู่ไหนล่ะ เขาทำหน้าเศร้า บอกว่าเขาไปตกนรกเป็นเวลา 80,000 ปี ผมก็บอกว่าผมบวชอยู่นี่ ขอบุญให้เขาก็พนมมือรับแล้วก็ร้องไห้ คำถาม ทำไมคุณแม่จึงเกิดมาเป็นลูกคนโตและต้องมาลำบากเลี้ยงดูน้องๆถึง10 คน กรรมอะไรทำให้คุณแม่ต้องลำบากทำงานหนักมาตลอดไม่มีโอกาสได้เรียนสูงๆที่คุณแม่ต้องถูกผ่าตัดมดลูกทิ้ง ป่วยเป็นโรคเบาหวานโรคตับแข็งมีเลือดออกในกระเพาะ ช่วงปลายชีวิตก็มีโรคหลายๆอย่าง ต้องทรมานในการรักษาตัวอยู่เสมอๆเป็นเพราะบุพกรรมใดครับ ที่คุณแม่บอกว่าจะมีคนมาเอาแม่ไปแล้ว ท่านเห็นอะไรครับ คุณแม่เสียชีวิตตอนไหนครับ ตั้งแต่ตอนที่ตาลอยขึ้นแล้วค้างหรือว่าตอนที่สัญญาณชีพหยุดครับ ที่ผมสวดมนต์ให้ฟังคุณแม่รับรู้ได้หรือไม่ นึกถึงบุญออกหรือเปล่าครับ คุณแม่ตายแล้วไปอยู่ไหน และมาที่วัดพระธรรมกายบ้างหรือเปล่า ช่วงเสียชีวิตใหม่ๆผมฝันว่าแม่น่ะมานอนข้างๆและก็บอกว่า ให้เอาผ้าไปห่มให้พี่สาวเพราะอากาศหนาว แม่มาบอกอย่างนั้นจริงไหมครับ คุณแม่อยากสื่อสารบอกลูกๆและคุณพ่ออย่างไรบ้างหรือไม่ครับ คุณแม่มีน้องชายและน้องสาว2 คน ซึ่งเสียชีวิตไปก่อนคุณแม่ โดยคนที่เป็นชายนะน้องชายนะ ยิงตัวตายเพราะอกหัก ส่วนคนที่เป็นหญิงนั่งเสียชีวิตไปเฉยๆคาเบาะรถยนต์ เขาไปอยู่ไหนกันบ้างครับ และตอนนี้เขาพบกับคุณแม่ของผมหรือไม่ครับ กรรมใดแต่คุณพ่อเป็นโรคความดันสูงมึนงงอยู่บ่อยๆ จมูกไม่รับรู้กลิ่น คุณพ่อทำกรรมมาอย่างไรจึงอยู่ต่างจังหวัดเพียงลำพัง ผมจะทำอย่างไรคุณพ่อเชื่อว่าบาปมีผลและคิดว่าสัตว์ทั้งหลายไม่ใช่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ พี่สาวคนโตของผมทำไมจึงมีวันเดือนเกิดตรงกันกับคุณแม่ และยังถูกผ่าตัดมดลูกทิ้งเหมือนกันในช่วงอายุเท่าๆกัน เป็นเพราะทำกรรมใดร่วมกันมาหรือไม่ และในอนาคตพี่สาวจะต้องเป็นเบาหวานเหมือนคุณแม่หรือไม่ครับ ลูกสาวของพี่สาวคนโตทำกรรมอะไรมาจึงมีเม็ดคันทั้งตัว เมื่อไรจะหมดกรรมครับ ต้องรักษาอย่างไรจึงจะหายขาดครับ กรรมใดยังน้อยพี่สาวคนที่สามกับพี่เขยจึงอยู่ร่วมกันได้เพียง6 ปีครับ ลูกสาวของพี่สาวคนที่สามกับผมเคยเกี่ยวข้องกันมาอย่างไร ชาตินี้เขาจึงนับถือผมเป็นพ่อ ก่อนมาเกิดเขามาจากไหนครับจึงมีจิตใจดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อนาคตก็จะเป็นนักกีฬาปิงปองที่เก่งดีมีชื่อเสียงและเป็นทีมชาติได้หรือไม่ครับ คนที่เป็นนักกีฬาที่เก่งๆในโลกนี้ส่วนมากเขาทำบุญอะไรกันมาครับ เพื่อนที่เคยเป็นกัลยาณมิตรให้ผมได้มาวัด เขาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรครับ แล้วทำไมชาตินี้จึงอายุสั้นตายแล้วไปอยู่ไหน ที่ผมเข้าตาผมตอนไปสัมมนาเกี่ยวข้องกับเพื่อนคนนี้หรือไม่ครับ และที่ผมฝันว่าเขาตกนรก 80,000 ปีเนี่ยจริงหรือไม่ครับ การที่เราไม่มีเจตนาจะฆ่าสัตว์ แต่ก็ต้องทำเพราะผู้ใหญ่ให้ทำจะมีผลมากน้อยอย่างไร และผมจะแก้ไขได้อย่างไรครับ ผมเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กมีอาการเหนื่อยหอบ ผมนำกรรมอะไรมาครับ อาการปวดเส้นที่ขาด้านขวาตอนบวชธรรมทายาทเป็นกรรมอะไรครับ ผมเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณแม่เกิดมาเป็นลูกคนโต ต้องเลี้ยงดูน้องๆ10 คนด้วยความยากลำบาก ต้องทำงานหนักและไม่มีโอกาสได้เรียนสูงเพราะ ในอดีตท่านนำทานมาไม่มาก และขาดบุญเรื่องการสนับสนุนการศึกษา โดยในอดีตเคยเป็นเศรษฐีมีความเฉลียวฉลาด ไม่ชอบให้ลูกหลานนี่คนเคยรวย ไม่ชอบให้ลูกหลานบริวารเรียนสูงโดยเฉพาะผู้หญิง ตามความเชื่อในสมัยนั้นพระกลัวจะปกครองยากนำมาส่งผลจ้า ส่วนเลี้ยงน้องก็เป็นทั้งหน้าที่และอัธยาศัยที่ชอบดูแลคน ก็เป็นบุญสงเคราะห์ญาติในปัจจุบันจ้า คุณแม่ถูกผ่าตัดมดลูกทิ้งป่วยเป็นโรคเบาหวานโรคตับแข็ง มีเลือดออกในกระเพาะ เพราะ กรรมในอดีตตอนเป็นผู้ชายมีความเจ้าชู้ มารวมกับกรรมปาณาติบาตที่เลี้ยงสัตว์ไว้ฆ่ากินและฆ่าขาย รวมทั้งฆ่าสัตว์เลี้ยงแขกเหรื่อแกล้มสุรา และก็ส่งขายเขาฆ่าหลายๆครั้งมารวมส่งผลจ้ะ เจ้าชู้ก็มาเป็นมดลูกทิ้งปาณาติบาตกับเบาหวาน ฆ่าสัตว์เลี้ยงแขกเหรื่ออะไรต่างๆ ก็ตับแข็งก็มีเลือดออกในกระเพาะ ช่วงปลายชีวิตมีโรคหลายอย่างต้องทรมานในการรักษาตัวอยู่เสมอ เพราะกรรมดังกล่าวทั้งหมดมารวมส่งผล ในช่วงปลายของชีวิตจ้ะ ที่คุณแม่บอกว่ามีคนจะมาเอาคุณแม่ไปนั้น เพราะตอนเห็นเจ้าหน้าที่เคส ที่เป็นภูมิเทวา เขาดูตามบัญชีว่าท่านหมดอายุไข จึงมาคอยรับตัวจ้ะ คุณแม่เสียชีวิตตอนสัญญาณชีพหยุดจ้ะ ที่สวดมนต์ให้ท่านฟังนั้นท่านก็ได้ยินแว่วๆแบบคนที่ใกล้จะหลับ จึงทำให้ใจท่านใสจ้ะ เนี่ยตอนใกล้ๆจะตายมันจะแว่วๆนะ อีตรงนี้เห็นไหมจ้าว่า เราต้อง มีเวลานิดเดียวไม่กี่วิเนี่ย ทำไงเราจะได้นึกถึงบุญได้ทีละเยอะๆเวลาน้อยแต่นึกได้เยอะ ต้องมาทำบุญทีเดียว หลายๆหมื่นวัดมี คุณแม่ตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทอง ก็ไปเป็นเทพธิดาสุดสวยชั้นจตุมหาราชิกาสายยักษ์สวย ยักษ์ไฮโซ ไม่มีเขี้ยว ยกเว้นเวลาโกรธ หรือบางทีมีเขี้ยวนิดๆโดยบุญที่ทำในพุทธศาสนาแต่ตอนตายสติหย่อนไปนิดนึงเลยมาได้แค่นี้จ้า สติหย่อนเนี่ยนั่นเนี่ย แล้วก็มีความมักโกรธบ้างด้วยจ้ะ ไม่ได้มาวัดพระธรรมกายจ้ะไปเลยจ้ะ ไปเป็นยักษ์เลยจ้ะ ช่วงเสียชีวิตใหม่ๆที่ลูกฝันเห็นท่านนั้นก็เป็นเรื่องจิตนิวรณ์จ้ะ ตอนนี้ท่านนั่งยิ้มอย่างมีความสุข นี่และฝากมาบอกทุกคนว่าท่านสุขสบายดีจ้า ผิวสีแทนสวย ยิ้มสวย <laughs> ยักษ์สวย ยักษ์ไฮโซ คุณแม่มีน้องชายและน้องสาวสองคน ซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้าคุณแม่ แต่น้องชายยิงตัวตายเพราะอกหัก ตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกของมหานรกขุมปาณาติบาตกรรมฆ่าตัวตาย กำลังโดนเจ้าหน้าที่บังคับจับมือให้ยิงตัวเอง ตายเกิดตายเกิดซ้ำๆซากๆจ้ะทุกข์ทรมานมาก น้องสาวเสียชีวิตไปเฉยๆคาเบาะรถยนต์ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ยังวนเวียนอยู่ไม่ได้ไปเกิดจ้าไปกันคนละทิศคนละทาง ทั้งคู่ไม่ได้พบกับคุณแม่จ้ะ เพราะคุณแม่อยู่บนสวรรค์ เป็นยักษ์สวยผิวสีแทนสวย <laughs> มีรอยยิ้มที่สวย คุณพ่อความดันสูงมึนงงอยู่บ่อยๆ จมูกไม่รับกลิ่นเพราะ กรรมทุบหัวสัตว์ เช่นหัวปลาทั้งค้าขายค้ากินทั้งอดีตและปัจจุบันนำมารวมส่งผลจ้า อยู่ต่างจังหวัดเพียงลำพังเพราะ ในอดีตขาดบุญอุปถากดูแลบิดามารดา จึงทำให้ขาดลูกหลานไปดูแล ทำให้ต้องอยู่ตามลำพังจ้า แล้วก็มีความรู้สึกอยากจะอย่างนั้นเพราะกรรมมันบีบคั้น ลูกก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรให้ท่านทางอ้อม โดยแนะนำให้ท่านได้ดู DMC หรือหาคนที่ท่านถูกคอถูกใจไปเป็นกัลยาณมิตรให้ท่าน หรือนำเทปธรรมะไปเปิดให้ท่านฟัง และทุกครั้งที่ทำบุญก็ให้ใส่ชื่อท่านลงไปด้วยจ้า พี่สาวคนโตมีวันเดือนเกิดตรงกับคุณแม่และยังถูกผ่าตัดมดลูกทิ้งเหมือนคุณแม่ในช่วงอายุเท่ากันเพราะ ในอดีตเป็นน้องชายของแม่ในชาติที่แม่เป็นผู้ชาย มีความสนิทสนมกันมากและมักจะทำอะไรด้วยกัน ได้ชวนกันไปเจ้าชู้ด้วยกัน วิบากกรรมการมีเจ้าชู้นี่มาส่งผลจ้า มาเป็นผู้หญิงด้วยกัน แล้วก็มาถูกผ่าตัดมดลูกเหมือนกัน ในช่วงอายุที่ไล่เลี่ยงกัน พี่สาวคนโตก็มีกรรมใกล้เคียงกันกับแม่ ก็มีโอกาสเป็นเบาหวานได้ ดังนั้นให้มันทั้งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วก็นึกถึงบุญเสมอบุญนี้ก็จะได้ไปตัดรอนวิบากกรรมจากหนักเป็นเบา เบาเป็นหายจ้ะ ลูกสาวของพี่สาวคนโตมีเม็ดคันทั้งตัวเพราะ กรรมในอดีตเคยเป็นนางกำนัน ของสนมพระราชาองค์หนึ่ง ได้เกิดการทะเลาะกันระหว่าง นางกำนันสนมของพระราชา อีกตำหนักหนึ่ง พูดง่ายๆคือคนใช้ต่อคนใช้ระหว่างสองตำหนักเนี่ยได้ทะเลาะกันเนี่ย จึงได้แอบเอาหมามุ้ยเนี่ย ไปโรยในโรงนอนของนางกำนัลที่ทะเลาะกันคู่หลีกัน คู่ทะเลาะกัน โดยวิบากกรรมนี้รวมทั้งวจีกรรม ด่าว่าใส่ความกัน มารวมส่งผลให้ คัน เลยต้องมาเกา เนี่ย จะแก้ไขก็ต้องให้มันทางสมบุญทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตให้เจอหมอดียาดีมารักษาเดี๋ยวก็หายขาดได้จ้า แล้วก็ให้พูดตวิยะวาจา พี่สาวคนที่สามอยู่กับพี่เขยได้เพียง6 ปีเพราะได้สร้างบุญร่วมกันมาเพียงแค่นี้ ก็กับปัจจุบันมีศรัทธาศีลทิฏฐิที่ไม่เสมอกันจ้า ลูกสาวของพี่สาวคนที่สามนี้กับตัวลูก ลูกสาวของพี่สาวคนที่สามกับตัวลูกเจ้าของเคสนี้ ก็เคยเป็นพ่อลูกกัน และก็เคยเป็นญาติที่เคยเกื้อกูลกันมาในอดีต ทำให้ชาตินี้รักและผูกพันเหมือนพ่อลูกกันจ้ะ ก็มาเกิดมาจากที่สว่างจึงทำให้มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จ้ะ ถ้ามีอิทธิบาทสี่ และได้รับการสนับสนุนอีกทั้งอย่าประมาทคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว และมัน ฝึก ตัวเองเก่งแล้วแล้วมักจะไม่ค่อยฝึกซ้อม ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องหมั่นฝึกซ้อมก็มีสิทธิ์เป็นไปตามความตั้งใจได้เป็นแชมป์ได้ ส่วนนักกีฬา ระดับโลกที่เก่งๆนั้น ก็ต้องมีบุญเก่า ที่สั่งสมมาดีแล้วก็มีอิทธิบาทสี่ มาทำอะไรก็สำเร็จจ้ะ บุญเก่ามีด้วย แล้วก็มีความรัก ชอบ มีความเพียรในการฝึกซ้อมจดจ่อแล้วก็ สังเกต เพื่อนที่เคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวลูกได้มาวัดเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงจ้ะ ที่อายุสั้นเพราะ พระพุทธดอนที่ผ่านมาได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช แต่ว่าไม่ได้ออกบวชตามพระราชาชอบเป็นกองเสบียงมากกว่า เพลินดี ได้ฆ่าข้าศึกตายเป็นจำนวนมากประส่งผลเนี่ย ตายแล้วก็วนเวียนอยู่7 วันแล้วก็เห็นทางสว่าง ได้เดินไปตามทางสว่างนั้นแล้วก็แวบไปเกิดกลางวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส 2ได้บุญที่ทำมากับหมู่คณะจ้ะ ส่วนความฝันและผงก็ตามกันเป็นเรื่องที่เราคิดเป็นตุเป็นตาไปเองไม่ได้เกี่ยวกับเทพบุตรใหม่ที่ไปเกิดบนสวรรค์ และก็ไม่ได้ไปอบายดังที่ลูกฝันไปจ้ะ การที่ตัวลูกไม่มีเจตนาในการฆ่าสัตว์แต่ต้องทำเพราะผู้ใหญ่ให้ทำนั้น ก็จะมีผลรองลงมาคือน้อยลงกว่าที่มีเจตนาฆ่าสัตว์เองจ้ะ คือ จะทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่น้อยกว่าที่มีเจตนาจ้ะ จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลา แล้วที่บุญกุศลไปยังสัตว์เหล่านั้นบ่อยๆจ้ะ ตัวลูกเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กๆมีการเหนื่อยหอบนั้น เพราะเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ควบม้าส่งข่าวจนมันเหนื่อยหอบ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เร่งมันมาก แต่แส้ตีไปที่ขาของมันอย่างแรงเพื่อเร่ง ให้มันวิ่งเร็วๆจึงทำให้วิบากกรรมนี้มาส่งผลให้มีอาการปวดขาด้านขวาตอนบวชธรรมทายาทด้วย คอยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงเหมือนเพื่อนกัลยาณมิตรที่ตายไปนั่นแหละจ้ะ ที่ผลการปฏิบัติธรรมได้ก็ถึงดวงใสๆพอตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้จ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.